ส่วน ที่สองจากหน้าแรกก็คือต่อมาก็เป็น My Book My Book เนี่ยก็ เช่นเดียวกันคือมี มีแบบให้เลือกที่เป็นแบบโชว์แบบ cover หรือว่าจะโชว์แบบเป็น list หรือจะโชว์เป็นแบบ อาร์ เอส เอส อย่างเดียวก็ได้ อะไรพวกนี้ครับผมสามารถเลือกโชว์ได้ได้หลายแบบเลย โชว์แบบ main อันนี้คือเขาจัดแพ็กเกจให้เรียบร้อยแล้ว ไม่ต้องไปนั่งตั้งค่าเหมือนกับ Librarything เลย นะครับ โชว์แบบ cover นะครับผม อันนี้ก็ภาพสวยงามแล้วก็ชี้ปั๊บก็จะมีข้อมูลที่ออกมาให้ให้ง่ายหน่อยนะครับ สมมุติลองเราเข้าไปดูเราเข้าไปดูที่ประชาธิปไตยเป็นเส้นขนานอันนี้เป็นวิน นะครับ อันนี้มีแถมแถมลิงก์ให้ด้วยว่าสามารถไปเปิดดูที่ไหนได้อีกอะไรเงี้ยครับ เป็นการอ้างอิงข้อมูลด้วย รวมถึงสามารถ search บน Amazon WorldCat แล้วก็อีกหลาย ๆ ที่ซึ่งมีให้เลือกเยอะมากนะครับ ในส่วนของ การ discuss จะพวกของ friend เนี่ยตอนนี้คือด้วยความที่ว่าผมยังไม่มีเพื่อนใน list นี้ ก็ยังเลยยังไม่ได้โชว์ตรงนี้นะครับผม คนอื่นเขาก็รีวิวเนี่ยครับผม มีคนไทยเข้าไปเล่น ก็เข้ามารีวิวว่าอ๋ออ่านแล้วอ่านสมัยมัธยมเนี่ย ก็เจ๋งเลยอะไรเงี้ยครับผม เนี่ยคนไทยก็ค่อนข้างเล่นเยอะ Bookshelf ไทย add อันนี้ก็คือนอกจากนอกจากตัวรีวิวแล้วมันจะบอก activity ว่าคนไหน add หนังสือเล่มนี้เข้าไปด้วย หรือคนไหนทำอะไรกับหนังสือเล่มนี้บ้าง เปลี่ยนสถานะว่าอ่านแล้วหรือว่ายังไม่อ่านเขาจะโชว์ขึ้นมาทั้งหมดเลยว่าหนังสือเล่มนี้ใครเอาไปทำอะไรบ้างนะครับ หนังสืออื่นๆ by Win เขาแนะนำให้เองเลยอัตโนมัติเลยนะครับ อันนี้คือหนังสือวินเกือบทุกเล่ม คือผมแค่ add หนังสือวินแค่เล่มเดียว แต่เขา suggest ว่าเฮ้ยลองดู category ของวินดูสิ เนี่ยก็มีคนเยอะเหมือนกันที่ ที่ที่ช่วยกัน add นะครับ ก็เขามีประวัติของเขาให้เรียบร้อยเลยว่าเขาเกิดที่ไหนยังไง ซึ่งสามารถก็ดูได้เลยว่าเป็นยังไงบ้างนะครับผมเขามีแฟนติดตามเขากี่คนอะไรเงี้ยครับ การการ search หนังสือจากที่อื่น แล้วก็การ import หนังสือจากที่อื่นนะครับ ก็ใช้วิธีนี้นะครับ อันนี้อย่างที่ผมบอกครับ คือเขาเขาทำเป็น popular list ได้ค่อนข้างสวยงาม แล้วก็ ชัดเจนเลยว่าเอ้ยหนังสือชุดนี้เนี่ยมีหนังสือกี่เล่ม มีคนโหวตให้เท่าไหร่ แล้วก็ตอนที่จะ add เนี่ยเขาก็จะบอกให้เราเลือกว่าอยู่ในสถานะไหนแล้ว คือ อ่านอยากอ่านหรือว่ากำลังอ่านอยู่หรือว่าอ่านไปแล้วอะไรเงี้ยก็ก็สามารถเลือกตรงนี้ได้นะครับ เนี่ยครับ คือถ้าสมมุติเรา search แล้วมันไม่เจอเนี่ย หรือ เราสามารถที่จะ import book ได้ก็คือใช้ ซี เอส วี เหมือนที่เมื่อกี้คุณ อาร์ตถาม หรือจะเป็น manual add ก็ได้ ถ้า manual นี่ก็กด แล้วก็คีย์เข้าไปได้เลยนะครับผมว่าชื่อเรื่อง ยังไงผู้แต่งยังไง ไอ เอส บี เอ็น กี่หลัก สิบสาม หลักเท่าไหร่อะไรเงี้ยครับผม คือสามารถใส่รายละเอียดได้ทั้งหมดเลย พอคีย์รายละเอียดเสร็จเนี่ยก็ด้านข้าง add cover image ได้ด้วย ก็คือใส่รูปไปได้เลยนะครับ อันนี้คือเพื่อนเพื่อนบางทีถ้าเราไปเจอหนังสือที่แบบว่าอย่างหนังสืออัมเมื่อกี้ครับผม มีใครอ่านบ้างเราอยากจะ add ของคนเหล่านั้นมาเป็นเพื่อนเราก็สามารถ add ได้เลยเหมือนกัน นะครับ ทีนี้ในส่วนของ Expose ก็เป็นการค้นหาข้อมูลเหมือนกันค้นหาหนังสือคล้ายๆกันแต่ว่ามีการแบ่งแบ่งข้อมูลที่แบบว่าเป็น category หรือเป็น list ต่างๆอันนี้คือค้นหามาเพื่ออ่าน แต่จริงๆก็สามารถ add ได้เหมือนกันนะครับ นอกจากนี้มีวิดีโอด้วย บางคน บอกว่า นอกจากการอ่านแล้วเนี่ยเรายังสามารถเรียนรู้ได้จากการฟังหรือการดูเพราะฉะนั้นก็ add วิดีโอเข้ามา พอ add วิดีโอเข้ามาเนี่ยก็คือเหมือนกับว่ามันเป็นข้อมูลเหมือนกันถ้าเขาอ่านแล้วเขาสามารถรีวิวได้เนี่ยก็มันก็เหมาะสมกับการที่แบบว่าคือมัน ผมว่าคำว่าการเรียนรู้อ่ะมันไม่จำเป็นต้องแค่อ่านอย่างเดียว มันอาจจะมาจากการดูการฟังการไปไปชมนิทรรศการหรืออะไรเงี้ยคือมันก็คือการรับข่าวสารหรือความรู้ซึ่งเราสามารถเอามาแลกเปลี่ยนข้อมูลต่างๆได้เหมือนกันนะครับผมอันนี้ในส่วนของกลุ่ม การสร้างกลุ่มเนี่ยก็อย่างที่บอกคือเราสามารถตั้งกลุ่มเองก็ได้ create กลุ่มเลยกลุ่มไทยบุ๊ก อะไรอย่างนี้หรือว่าฉันรัก fiction อะไรเงี้ยก็ว่ากันไปทั้งสี่เว็บไซต์ที่ให้มาเนี่ยก็คือจะเป็นเรื่องของ การส่งเสริมการอ่านรวมถึง เราสามารถเอาตรงนี้ไปใช้กับการสร้างชั้นหนังสือที่บ้านของเราเองก็ได้ แต่วงเล็บขอให้มีในอินเทอร์เน็ตหน่อยอันนี้สุดท้ายก็ผมก็เลยบอกว่าเฮ้ยผมลองเอามาให้คะแนนเล่นๆดูดิมันเป็นยังไงนะอะไรเงี้ยอันนี้ความรู้สึกส่วนตัวนะไม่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 ต้อง อาอาจอาจจะมีการแย้งกันได้นะครับผมสุดแล้วรวมคะแนนเนี่ยเบ็ดเสร็จเต็มเจ็ดสิบเนี่ยผมให้ Google สี่สิบเก้า Librarything ห้าสิบสี่ Shelfari ห้าสิบสอง แล้วก็ Goodreads หกสิบเอ็ดคะแนนนะครับ ก็จบ วันนี้ครับผม
บรรยากาศวันนี้ก็ ดูสนุกสนานดีนะคะ ทุกคนก็ได้รับความรู้กลับไป
ก็บรรยากาศกันเองดีแล้วก็ได้ความรู้มากมาย นะคะก็คือเอิ่มแล้วก็ที่มีประโยชน์ก็คือสามารถนำไปต่อยอดได้เพราะอย่างก็คุยกับเพื่อนว่าตัวเองเนี่ยมีเขาคือเขาทำงานเรื่องของห้องสมุดเราก็สามารถเอาไอเดียนี้ไปต่อยอดแล้วก็ส่งเสริมการรักการอ่านในห้องสมุดได้
ทำให้รู้จักมุมมองของคนที่ไม่ได้เป็นบรรณารักษ์คนข้างนอกหรือคนที่มีหนังสืออยู่ที่บ้านแล้วอยากจะทำห้องสมุดวันนี้ก็ผมเองเนี่ย คือผมก็ผูกกับชีวิตกับห้องสมุดมาเยอะเหมือนกันก็ได้มาบรรยายวันนี้ก็ได้มุมมองจากเพื่อนๆบางคนในในในที่สัมมนาครั้งนี้เหมือนกันครับผม
ก็สดใสดีครับผม ดูก็ทุกคนตั้งใจจะมาหาความรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับการจัดห้องสมุด ก็ชอบดีครับส่วนตัวแล้ว ก็ผมเองก็มีทำเกี่ยวกับพวกอีบุ๊กหรือพวกไฟล์หนังสือที่ให้อ่านออนไลน์อยู่บ้างนะครับ คิดว่าทุกคนในวันนี้ก็คงแบบทำงานเกี่ยวกับตรงนี้ด้วยก็มาหาความรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับการจัดห้องสมุดออนไลน์ว่า เพราะว่าระบบอินเทอร์เน็ตในปัจจุบันหรือว่าพวก programming ทั้งหลายเนี่ยมันจะเข้ามาช่วยในการ ทำให้การ จัดระบบห้องสมุดหนังสือหมวดหมู่อะไรง่ายขึ้นเยอะมากเลยครับ
ชอบ Goodreads มากที่สุดก็คือเคยมีคนเนี่ยส่งส่งให้แล้วก็คือตอนนั้นไม่สนใจ delete เลยอะไรเงี้ยแต่ตอนนี้ก็แบบเออเดี๋ยวกลับบ้านไปจะไปจะไปเอาหนังสือที่มีเนี่ยใส่เข้าไปให้หมดเลยใน Goodreads
คิดว่าเว็บ goodreads ดอท คอม นี่ก็ดูดูน่าสนใจมากที่สุดครับผม
อยากให้ ทุกคนคอยติดตามกิจกรรมในในเว็บไซต์จิตอาสานะคะว่ามีกิจกรรมอาสาสมัครอะไรบ้างแล้วก็เราสนใจที่จะไปร่วมกิจกรรมอันไหนและตอนนี้เนี่ยจิตอาสา เริ่มมาทำเกี่ยวกับ หนังสือด้วยเกี่ยวกับคนรักการอ่านด้วยก็อาจจะมีเกี่ยวกับอบรมสัมมนาหรือว่าเป็นกิจกรรมอะไรที่เกี่ยวกับหนังสือเพิ่มขึ้นมาบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อยากจะให้ช่วยติดตามกันด้วยอะค่ะ